นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ นานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งมีหน้าที่เลี้ยงแกะอยู่บนเนินเขาทุกวันเขาต้องนั่งเฝ้าแกะตามลำพัง จึงรู้สึกเบื่อวันหนึ่งเขาจึงคิดจะเล่นสนุก เขาตะโกนลงไปที่หมู่บ้านว่า หมาป่ามา ช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะ ชาวบ้านตกใจรีบวิ่งขึ้นมาบนเนินเขาเพื่อช่วยแต่พอไปถึงเด็กชายกลับหัวเราะเสียงดังข้าล้อพวกท่านเล่น ชาวบ้านไม่พอใจนักแต่ก็กลับลงไปวันต่อมา เด็กชายก็แกล้งแบบเดิมอีกและชาวบ้านก็รีบมาช่วยอีกครั้ง แต่ก็ถูกหลอกอีก จนกระทั่งวันหนึ่งหมาป่าตัวจริงมาจริง ๆ เด็กชายตกใจมากรีบตะโกนสุดเสียง หมาป่ามา ช่วยด้วยจริง ๆ คราวนี้มันมาแล้ว แต่ชาวบ้านไม่มีใครเชื่อเขาอีกไม่มีใครขึ้นมาช่วยแกะทั้งหมด จึงถูกหมาป่ากินไปต่อหน้าต่อตา นิทานเรื่องนี้สอนเด็กๆว่าอย่าพูดโกหกหรือแกล้งคนอื่น เพราะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ อาจไม่มีใครเชื่อเราอีกเลยค่ะ